ต้นต้นครัวเป็นอะไร เป็นหมูกรอบหม้อทอดไร้น้ำมัน ทำโคตรง่ายใช้เวลาไม่ถึง สอง ชั่วโมง เริ่มมาก็ตั้งน้ำแล้วใส่เกลือนิดนึง พอน้ำเดือดแล้วใส่หมูสามชั้น ต้มจนสุกประมาณ สิบ นาที พอครบเวลาก็ตักออก แล้วก็มาจิ้มหนังให้ทั่ว แล้วทาหนังด้วยน้ำส้มสายชูกับเกลือ เสร็จแล้วพักไว้ประมาณ สิบ นาที แล้วก็มาใส่หม้อทอด
อย่าล้มนะลูก แอะ
อบด้วยไฟต่ำสุดเป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมง อย่างของผมได้ แปดสิบ องศา พอครบ หนึ่ง ชั่วโมงจะได้หนังแห้งๆแบบนี้ จากนั้นอบต่อด้วยไฟ สองร้อย องศาเป็นเวลา ยี่สิบ นาที ระหว่างรอก็มาทำน้ำจิ้มแซ่บๆ ปั่นพริกกับกระเทียม แล้วปรุงด้วยน้ำมะนาว น้ำปลา แล้วก็น้ำตาล อัตราส่วนประมาณนี้เลย คนให้เข้ากันชิมให้ได้รสที่ชอบเตรียมไว้
อืม
พอครบ ยี่สิบ นาทีแล้วจะได้หน้าตาประมาณนี้ แล้วก็เอามาหั่นให้เป็นชิ้นๆพอดีคำ เสร็จแล้วจัดใส่จาน แหนมผักชีลดความเป็นเด็กอ้วน เตรียมน้ำจิ้ม แล้วก็นำไปเสิร์ฟให้มนุษย์แฟนได้ละครับ
ถ้ามันอร่อยก็ต้องทำอีกหรือเปล่านะ
แซ่บ
อ่ะอืมอืมมันกรอบมากอร่อยภาคภูมิใจ